แต่เล็กจนโตโอแม่เล่นหวย เลขสวยๆแม่แทงไม่เลือกไม่เผื่อแพ้ใคร แม่เราชอบซื้อชุดใหญ่ หกสิบล้านล่อใจแม่บอกไว้ไงเป็นค่าน้ำนม คุณคิดพินิจให้ดี เลขโต๊ะเต็งงวดนี้จะมีเลขใดเหมาะสม โอว่าแม่ฝันเห็นห้าเลยคว้ามาชม เลือกเลขหกผสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกินหมดเลย
<laughs> หมดเลย
หมดเลย
มีหมดเลยนะ
หมดเลยด้วย
ขำๆนำมาฝากในวันเนี่ยวันหวยออก แต่เดี๋ยวก่อนวันหวยออกนี่จะมีวันแม่ <laughs> ก็เลยเอาสองอย่างมารวมกันเลยนะฮะ
ฝากฝากฝากแม่ทุกคนไงเพราะว่ามันเป็นความสุขของแม่นะบางที <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
เออความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน
เอาละครับสุขสันต์วันแม่แล้วก็สุขสันต์วันหวยออกทุกคนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม